ที่ไม่เคยรู้มาก่อน คือความสัมพันธ์ระหว่าง Luthen นะครับผมเนี่ยในรูปนะครับผม คือพวกนี้จะทำเป็นคลิปวิดีโออะไรด้วยนะตัดต่อแล้วก็มาลงในวิดีโอ Luthen นะผู้ชายเนี่ย เป็น เอช อาร์ ผมเรียก <laughs> เอช อาร์ นะ Human Resource นะ เอช อาร์ ของฝ่ายกบฏนะครับผม อืมนะครับ หาเด็กมาหาคนมาทำภารกิจให้ฝ่ายกบฏนะ แล้วเขาอยู่คอรัสซองนะครับผมนะฮะแล้วก็มีการพบปะกับสว Mon Mothma นะครับผมผู้หญิงด้านขวามือเนี้ยสวคนนี้นะมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลต่อฝ่ายกบฏนะครับผม คือเอาจริงๆนะ เป็นผู้ก่อตั้งฝ่ายกบฏนั่นแหละครับผม เป็นคนหนึ่งที่ต่อก่อตั้งแล้วก็คนสำคัญเลยของฝ่ายกบฏ Mon Mothma เนี่ยสวคนเนี้ย อืม แล้วมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังกัน เออ วางแผนกันนะ คือเสี่ยงมากนะฮะ คือถ้าเกิดโดนจับเนี่ยตายนะครับผม คือพวกนี้ตายเลย โดน Imperial นะครับผม พาไปฆ่าทิ้งเนี่ย อืม แล้ว Mon Mothma เนี่ย มันมีซีนการพูดว่า เอ้ย ถ้าเกิดเขาโดนจับได้เนี่ย เธอตายคนแรกนะครับผม เพราะว่าเป็นสว แล้วก็พวก spy อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในสภาเต็มเลย อืม จับจ้องเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ Mon Mothma เนี่ย แล้วก็ มันมีบทบาทในพวกซีรีส์ด้วยนะฮะ Mon Mothma เนี่ย ใน Bad Batch นะครับผม แล้วก็ใน Clone Wars มีด้วย ตัวละครที่สำคัญเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ร่วมก่อตั้ง กบฏนะครับผม คนหนึ่งเลย ในซีรีส์ตอนนี้นะ จับตาดูในร้านเกลลี่นะครับผมที่ซื้อของกันนะ <laughs> หนังสายลับนะครับผม หนังสายลับเออไปสืบกันเว้ย แล้วก็ไปคุยกันอะไรเงี้ย คุยกันเสร็จแล้วก็ มีการแอบแอบคุยกันต่างๆนะแลกประโยชน์อะไรกัน ดีมากเลยตอนนี้ดีนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ซีรีส์เนี่ย มันพูดถึงนี้ด้วยครับ ดาวไลออดนะครับผม อืม ดูให้ดีนะ ดาวไลออดนี่เป็นดาวที่สำคัญนะครับผม นะในช่วงสงครามโคลนเลย มันเป็น Battle of Ryot เลยนะครับผม แล้วก็ดาวนี้ มันมีความสำคัญไม่เฉพาะในสงครามโคลน มันยังเกี่ยวเนื่องกับตัวละครตัวนี้ด้วยนะฮะ เฮล่าซินดูล่านะครับผม ที่อยู่ในซีรีส์ Rebels นะครับผม อืม Rebels ตัวละครหลัก แล้วก็ ตัวของเฮล่าเนี่ยจะไปปรากฏนะครับผม ใน Ahsoka ด้วย แต่ยังไม่รู้ว่าใครจะรับบทนี้นะครับผม รวมถึงซาบีนด้วย ซาบีนเรนนะครับผมอะไรเงี้ยจะไปโผล่พวกแก๊งไง เอ็กซ์ล่าเบเจอร์พวกเนี้ย ดาวดาวไลออดเนี่ยเป็นดาวบ้านเกิดของเฮล่านะครับผม ดาวบ้านเกิดเลยนะฮะ แล้วก็เธอมีอดีตการข่มขืนต่อดาวบ้านเกิด เพราะว่าตอนเธอยังเด็กๆเนี่ย มันก็มีสงครามโคลนไง ที่ดาวไลออดนะครับผม สงครามโคลนมาไอ้พวก Empire เนี่ยมันเข้ามายึด แล้ว ในซีรีส์เขาจะเล่านะผมใน Bad Batch อะไรเงี้ยเออเล่าว่า
Licensing.
ผู้นำของดาวไลออดน่ะอ่อนแอ แล้วก็ยอมจำนนนะฮะต่อพวก Empire ง่ายๆแต่พ่อของเธอพ่อของเธอเป็นนายพลนะครับผมแชมซินดูล่า อันนี้เป็นที่ศรัทธาของชาวเมืองคือชาวเมืองเนี่ยอยากเป็นเสรีชนไง ไอ Empire เข้ามาเนี่ยมาเป็นเผด็จการนะครับผมเออแล้วก็ไอแชมซินดูล่าเนี่ยพ่อของเฮล่านะครับผม เธอเขาก็โอ้ยปลุกปลุกใจอะไรอย่างเงี้ยปลุกใจปลุกขวัญประชาชนเนี่ยว่าเฮ้ย เราสามารถ เป็นสาธารณรัฐแบบเดิมได้ไม่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพวก Empire หรือ Imperial ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ปลุกใจประชาชนก็เอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนหลังอ่ะรู้สึกว่าโดนจับไปนะครับผมพ่อเธอ แล้วก็ ที่ดาว ไลออนเนี่ยซินดูล่าเนี่ยในรูปเห็นไหมฮะนี่นี่พ่อด้านขวามือนะพ่อเขาอืมแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเป็นเฮล่า
List I O.
เขาจะมีพี่ชายอยู่คนแล้วก็ตายนะครับผม พี่ของเฮล่า ตายเด็กๆเลยนะฮะผมเด็กๆเลยแล้วก็คือเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรดีอ่ะคือดาวไลออดดาวบ้านเกิดของฮีล่าเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลยมีแต่อดีตที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยพี่ตายแล้วก็อยู่ในช่วงความโกลาหลความวุ่นวายตอนสงครามโคลนอะไรเงี้ยแล้วพ่อของเธอก็เกี่ยวด้วยโดนจับโดนจับอะไรถูกไหมฮะ แล้วตอนหลังอ่ะเฮล่าเนี่ยต้องหนีนะครับผมอืมหนีไปแล้วก็ไป ไปเห็นนะฮะใน Rebels ไงที่เธอแบบพเนจร อ่าใช่ไหมฮะขับยานไปอะไรเงี้ยทำภารกิจกับแก๊งเธอไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะเฮล่าน่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย คืออยู่ในยาน แล้วก็ผจญภัยในอวกาศนะครับผม อันไหนเพราะว่าที่บ้านอ่ะมันขมขื่นใน Bad Batch นะฮะเขาจะเล่า อืมอดีตวัยเด็กของเฮล่าซีซั่นหนึ่งอ่ะ นะ Bad Batch นั่นแหละครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะ Bad Batch นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก นะครับผม อ่า Quote Signet นะตรากิวตัว ตราโกตีนะครับผม
Licensing.
โกตี Signet นะ ไอ้ที่ผมงงเลยตอนแรก <laughs> เฮ้ยอะไรว่าอะไรเงี้ยใครแต่ผมรู้อยู่แล้วตอนผมเห็น Luthen มันชักออกมาไง Luthen มันชักมาอะไรเงี้ยเฮ้ย ผมเห็นแล้วเอ้ยไคเบอร์ตัวอะไรเงี้ยมันชักออกมาน่ะไคเบอร์แน่นะครับผมสีฟ้าแต่ว่าพอ Luthen เขาพูดถึงอะไร Quote Signet อะไรเงี้ย ผมไม่คุ้นน่ะ เพราะว่ามันเป็น canon ที่มัน ที่มันไม่เคยเล่าเป็นซีรีส์หรือว่าในหนังด้วยนะฮะ
I O.
มันอยู่ในเกมนะครับผม นะฮะ The Knights of Old Republic อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเกมเลยไม่เคยมีอ่ะซีรีส์หนังไม่มีอืม ที่บอกว่าอะไร การลุกรานของคาคารันทานะครับผม อืมนะฮะการลุกรานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็โกติ ไฟเบอร์สีฟ้าตกมาจากฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อืม ราคาทัน อืม ราคาทันนะครับผม
Artlist dot I O.
นะ คือ ราคาทันเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมนะฮะสร้างมาเพื่อเกม Knights of the Old Republic เลยนะครับผม เป็นเกม แล้วก็ราคาตาเนี่ยได้รับการยกย่องมาเป็นสปีชีส์แรกที่คิดค้นอ่ะ hyperspace นะครับผม
Reimagined.
อยู่ในยุคเก่า แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีเทคโนโลยีที่ดีอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็คิดค้นอะไรขึ้นมา แล้วก็กระจายไง พอตัวเองมี hyperspace คุณนึกออกไหมฮะ hyperspace เนี่ยมันก็ไปดาวไกลๆได้ในช่วงเวลาแป๊บเดียวไง แป๊บเดียวก็ไปถึงแล้ว ดาวดวงนั้น แป๊บเดียวก็ไปถึงแล้ว เพราะว่าราคาตาเนี่ยฮะเผ่าพันธุ์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย คิดได้เป็นคนแรกไงเขาก็เดินทางไปดาวดวงนั้นได้ก่อนเพื่อน
I O.
แล้วก็ไปลุกลานไง ถูกไหมฮะ ลุกลานแล้วก็เป็นอิทธิพลกว้างขวาง มันก็เหมือนกับพวกนี้แหละฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆเดินเรือสมัยก่อน พวกอังกฤษสเปนนะที่คิดค้นการเดินเรือเรืออะไรอย่างเงี้ย เดินทางไกลๆได้เขาก็ไปล่าอาณานิคมไง มันก็เหมือนกับพวกราคาทันนี่ครับ ก็เหมือนกัน เป็นกลุ่มแรกๆที่คิด hyperspace ได้ แล้วก็เดินทางไปลุกรานต่างๆ แต่สุดท้ายอ่ะ พวกราคาทันเนี่ยก็ ก็สูญหายไปเพราะว่ามีปัญหากันเองในชนเผ่ากันเองนะครับผม ด้านการเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็สูญหายไป หมดอำนาจลง หมดอิทธิพลลง
I O.
แล้วก็เป็นยุคของสาธารณรัฐยุคใหม่ละ High Republic อีกนะครับผม เป็นยุคที่เจไดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้โอนะ Old Republic กอกก่อนเลยฮะ รู้สึกว่าเป็นหมื่นปีเลยนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่หมื่นถึงหมื่นสี่ห้าพันปีอะฮะ ก่อน Battle of Yavin น่ะ อืม นะครับผม
Artlist dot I O.
ก่อน Battle of Yavin สี่ห้าพันปีเลย ยุคเก่า อืม กินน้ำแป๊บนะ ซีรีส์มันจะไม่ค่อยมี Easter egg เท่าไหร่ คือมันจะเล่าเนื้อหาใน Andor เลยฮะ มันจะมีการเฉือนคมด้วยนะฮะ ของไอ้พวกนี้ฮะ ของพวก อ่าเขาเรียก Imperial ที่เป็นการสืบสวนอะเป็นการสืบสวนของพวก Imperial นะ เป็นราชการเลยครับผม คล้ายๆ เอฟ บี ไอ พวกเนี้ย อืม Imperial Investigation อะไรไม่รู้สักอย่างฮะ Security ดูแลความปลอดภัยนะครับผม ของพวก
Artlist dot I O.
Imperial นะฮะ ตามเขตต่างๆ ดาวต่างๆไง มันก็ต้องเออเฮ้ย ต้องมีการจับกุมต่างๆนานานะครับผมพวกนี้แล้วก็ส่งรายงานให้กับส่วนกลางทราบ ว่าเฮ้ยมีผลงานมายังไงนะจับได้กี่เคสแล้วก็ถ้าเกิดอ่ะเขตไหนเนี่ยมันมีเคสอย่างนี้เยอะๆมันก็ต้องจับจ้องไงเฮ้ยคุณทำงานไม่ดีนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ต้องเร่งขจัดปัญหาให้มันสิ้นซากเพราะว่าอย่างเงี้ย ที่มันมีหน่วยงานอย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะว่าระบบการปกครองของไอ้อิมพีเรียลเป็นเผด็จการไง นะครับผมถ้าเกิดมีฝ่ายต่อต้านขึ้นมามากๆเนี่ยเดี๋ยวมันสั่นคลอนนะครับผมสั่นคลอนได้เหมือนกับตำรวจลับอะไรอย่างเงี้ยแหละเออปิดปากมันนะเก็บมันอะไรเงี้ยพาไปขังคุกกันเลยเลยอืมอย่าให้มันมีปากมีเสียงได้ มันก็เลยมีหน่วย B มั้งรู้สึกอืม ไอ เอส บี นะครับผม เปิดเลยแล้วก็มีตัวละครเฮ้ยกำลังประชุมกันอยู่อะไรกันอยู่อืมนะครับ หน่วยดูแลความปลอดภัยของ Imperial ตามเขตต่างๆเขตต่างๆในกาแล็กซี่นี้ นะครับผม Star Wars Andor นะ ตอนนี้ดีแล้วก็ตอนนี้รู้สึกสี่สิบห้านาทีนะครับผมโอเคอยู่นะตอนนี้นะแล้วตอนหน้าเนี่ยเป็นตอนที่ห้าแล้วนะฮะ ตอนที่ห้าละ
Licensing reimagined.
ติดตามดูกันได้นะเริ่มเข้มข้นละอืม ผม คือตอนนี้มันเริ่มเข้าในเรื่องนี้แล้วฮะเรื่องของ Mon Mothma ละคือสามตอนแรกเนี่ย Mon Mothma ยังไม่โผล่ไงแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ย Mon Mothma เริ่มมีบทบาทขึ้นเริ่มเล่าเนื้อเรื่องของ Mon Mothma นะฮะสวที่เป็นแกนนำตั้งกลุ่มกบฏขึ้นมาน่ะ มันก็จะมีการหักลงหักเหลี่ยมที่มันมากขึ้นนะครับผมในสภาต่างๆอ่ะอืมน่าสนใจเลย แล้วก็ตัวละคร Mon Mothma เนี่ยใน Andor เนี่ยมีความสำคัญเพราะว่า มันเป็นช่วงเริ่มของการตั้งกลุ่มกบฏนะครับผมช่วงเริ่มเริ่มอะไรเงี้ยอืมก่อน Rogue One แล้วก็ภารกิจของ Andor เนี่ย มันยังเป็นภารกิจที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ยังไม่ได้ไปขโมยแปลนดาว Death Star นะยังนะนี่ยังเป็นภารกิจเล็กๆเองเองนะครับผม กำลังรวมกลุ่มกำลังสร้างทีมกันอยู่นะฮะกำลังขยายให้ฝ่ายกบฏมันใหญ่ขึ้น นั่นแหละครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีนะฮะผม Andor เนี่ยแล้วก็เขาคงจะเล่าแบบละเอียดเพราะว่า ซีรีส์ Andor เนี่ยมันจะมีสองซีซั่น ซีซั่นนี้สิบสองตอนนะครับผมอันนี้เพิ่งผ่านมาแค่สี่ตอนเองนะ ยังเหลืออีกตั้งแปดตอนนะครับผมซีซั่นนี้นะแล้วซีซั่นที่สองอีกสิบสองตอน ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมสิบสองตอนอ่ะ
I O.
ได้ดูแน่ๆสองซีซั่น Andor เนี่ยชัวร์นะครับผมนะติดตามกันได้นะทาง Disney Plus Hotstar ที่เดียวนะครับผมทุกวันพุธนะครับผม นะครับวันพุธปล่อยมาสัปดาห์ละตอนนะครับผม เอ ดูช่องแชทกันหน่อย